สวัสดีเจ้า ช่วงนี้อากาศก็เย็นลงนะเจ้า เหมยตกกุ้มไว้นะเจ้า อาหารที่พลาดบ่ได้ในหน้าหนาวนี่ก็คือแกงกระด้างนะเจ้า วันนี้คนเมืองเหนือจะมาจวนเนี่ยแกงกระด้างกันนะเจ้า ไปพอครัวกันนะเจ้าว่ามีอะหยังพ่องนะเจ้า คนเมืองเหนือจะใจเป็นหูหมูนะเจ้า หรือว่าใครจะใจหัวหมูขาหมูก็ได้นะเจ้า พริกแกงก็จะมีพริกแห้งนะเจ้า กะปิ หอมขาว หอมแดง ข่า ตะไคร้ แล้วก็รากผักชีนะเจ้า เอาทุกอย่างใส่ไปในครกเลยนะเจ้า เว้นแต่หอมแดงกับกะปิยังบ่ใส่เตื้อเนาะ ใส่เกลือลงไปหน่อยแล้วก็ตำให้มันเลียกดีๆเลยเจ้า พอตำพริกแกงเลียกดีแล้วนะเจ้า เราก็จะเติมหอมแดงลงไปนะเจ้า กับกะปิเนาะ ใส่ลงไปแล้วก็ตำให้มันเลียกดีๆนะเจ้า พอมันตำไปเรื่อยๆ พอมันเลียกดีแล้วนะเจ้า ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะเจ้า เดี๋ยวก็จะตักพักไว้ก่อนนะเจ้า แล้วเราก็จะมาซอยหัวหมูเนาะ หรือว่าหูหมูก็ได้นะเจ้า หูหมูนี่จะซอยเป็นตีนเป็นตอนน้อยๆเนาะ บ่ต้องซอยอันใหญ่ล้ำนะเจ้า หมอกกำหมอกกำเนี่ยนะเจ้า หมอกเหมาะหมอกเหมาะนะเจ้า แล้วเราเอาไปล้างให้สะอาดก่อนนะเจ้า แล้วก็เอาใส่ในกระทะเลยนะเจ้า แล้วเราก็บ่ต้องใส่น้ำมันนะเจ้า ใส่ไปในกระทะคั่วไปเลย แล้วก็เติมพริกแกงลงไป คนให้เข้ากันนะเจ้า ให้มันหอมซอดๆเนี่ยสักกำนะเจ้า แล้วเราก็จะเติมน้ำลงไปนะเจ้า ใส่น้ำล้างครกลงไปแล้วก็เติมน้ำไปนักๆเลยเจ้า เพราะว่าหนูหมูนี่มันต้มมายังบ่ตันเปื่อย เราก็จะใช้เวลาต้มเมินหน่อยนะเจ้า หรือว่าใครจะต้มจนเปื่อยแล้วก็เอามาแกงก็ได้นะเจ้า บ่ผิดกติกาเนาะอันนี้เนาะ ต้มไปเรื่อยๆแล้วก็ปรุงรสตามใจชอบได้เลยนะเจ้า จะใส่ผงอร่อยผงนัวก็ใส่ลงไปได้เลยเจ้า ต้มจนมันเปื่อยประมาณนี้นะเจ้า ก็ใช้ได้แล้วเจ้า เราก็จะเอามาเทใส่ถาดก็ได้เนาะ ถ้วยก็ได้นะเจ้า อะหยังก็ได้ที่มันใส่แล้วให้มันทรงสูงหน่อยนะเจ้า คนน่ะก็เอาใส่ถ้วยละไว้นะเจ้า เต็กเต็กเต็กเนียนๆให้มันหน้าตาสวยงามแหหน่อยนะเจ้า เราก็จะเอาแกงกระด้างนี่ละไว้หนึ่งคืนนะเจ้า มันก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยเนาะ มันก็จะกระด้างเก๊กๆนะเจ้า ปีนถ้วยก็จะได้มันก็ตึงบ่บ่คว่ำเนาะ แล้วเราก็จะมาปาดเป็นชิ้นนะเจ้า แล้วแต่ชอบเลยนะเจ้า ชิ้นน้อยชิ้นใหญ่นะเจ้า คนเมืองเหนือก็เอาชิ้นประมาณบอกอีเนาะ แกงกระด้างนี่หน้าหนาวนี่นะเจ้า มันตึงเปิงขนาดเลยเจ้า อากาศหนาวๆนะเจ้า พอตัดได้แล้วนะเจ้า เราก็จะอ่อยต้นหอมผักชีลงไปเลยนะเจ้า ใส่ไปหน่อยนะเจ้า รสมันจะหอม รสชาติก็จะกลมกล่อมขึ้นนะเจ้า นี่นะเจ้า แกงกระด้างเราก็จะเสร็จแล้ว นึ่งข้าวอุ่นๆร้อนๆทาเลยเจ้า ข้าวนึ่งใหม่หอมๆนะเจ้า เอาเข้าเข้าโอแกงกระด้างเลยนะเจ้า มันก็จะแข็งๆจะอีเนาะ อืม ถ้าเป็นหูหมูนี่มันก็จะกึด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  มันก็จะมีกระดูกอ่อนนะเจ้า ครบงุดงุดนี่ก็ลำดีนะเจ้า ลองไปย่างกันดูนะเจ้า เมนูนี้ง่ายๆนะเจ้า เข้ากับบรรยากาศหน้าหนาว ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คนเมืองเหนือตัวนะเจ้า